มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับกับผมกิติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะ พ้อกับเฮาสองคนคู่มือค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์5 โมงครึ่งฮอด6 โมงแลงค่ะ
ครับรายการทั้งเข้าเบิงได้หลากหลายช่องทางนะครับนอกจากที่เบิงทางช่อง3กด33แล้ว
ค่ะ ค่ะ
กับเบิงทาง TikTok
ค่ะ
ตุ้มโฮมหมอแพ้ครับ
TikTok ตุ้มโฮมแล้วก็มี YouTube ตุ้มโฮมก็มีแล้วก็มี
ตุ้มโฮม
Facebook Page นะชื่อว่าตุ้มโฮมน้ำค่ะ
ครับ ครับแล้วก็วิทยุก็คือเก่าแล้วครับ FM 106ก็ขอโอกาสทักทายสวัสดีพี่น้องที่ฟังอยู่ทางวิทยุ
ค่ะ
FM 106 นำด้วยครับเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้สิพาไปเบิง พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งครับหมอแพทย์
ค่ะ อา
จัดขึ้นทุกๆเดือน
ค่ะ
6นะครับเป็นการแสดงความกตัญญู
อา
กับปูตื้อแสนค่ำ
ค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไทบ้านเป็นเสือวา
ค่ะ
คุ้มครองชุมชนมาตั้งแต่ตั้งหมู่บ้าน
อา
อันนี้เป็นประเพณีที่อาจจะมีอยู่หลายๆชุมชน
ค่ะ
ที่ตั้งกันมาแต่โดดๆสมัยโบราณแต่ว่าเฮาบ่เคยเห็นประเพณีแบบนี้
อา แม่นค่ะ แม่นค่ะต้องคงอนุรักษ์ไว้
นะครับ ครับ
หมอแพทย์กสิพาไปเบิ่งความสามัคคีของชาวบ้านนะคะอยู่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์เพิ่นออกมาร่วมกันทำบุญใหญ่ส่งแขกต่อส่งต่อถังปูนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเอาบุญนำกันค่ะ
ครับแล้วก็ ช่องทางทำมาหากินมื้อนี้ เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นเอาของที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับพี่น้องที่เห็นต้นคูนบอกแม่
ค่ะ อ๋อต้นเหลืองๆไอ้ดอกเหลืองๆค่ะ
มันที่ออกดอกเหลืองอลามเลยพอดอกเบิดไปมันก็คือต้นไม้ทั่วไปพอมีออกดอกออกดอกแล้วก็ออกลูก
ค่ะ ออกลูก
แต่ว่าต้นคูนมันเป็นฝัก
อา
ลูกมันจะเป็นฝักยาวๆที่หอย
เห็นอยู่
ปั๊บนึงก็หล่นลงมาถ้าบ่ลงก็ติดอยู่พุ่น
ค่ะ ค่ะ
ให้บ้านก็เอาไปเก็บมาขาย
ค่ะ
อยู่แถวหน้า 3DI กันหลายบักคูนต้นคูนนี่
อ้ายได้เก็บมาขายบ่
บ่ได้เก็บมาขายยังเสียดายอยู่แต่ว่าแถวบ้านเขาไปเก็บ
เสียดายเนาะ ค่ะ
เก็บแล้วก็มีพ่อค้ามารับซื้อเป็นศูนย์รับซื้อ
โอ
มือนี้มาเบิ่งครับว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังกัน
้ อา
ขายได้เงินบ่หน่อยได้บ่พี่เพราะมันลงทุนอีหยังไปเก็บมาซื้อๆ
แม่นค่ะ
ครับ
ที่สำคัญคือหมอแพทย์บ่ฮู้เลยอยู่บ้านก็มีแต่ถิ่มอ้าย
ครับ
อะสุดท้ายแล้วในช่วงอยู่ดีมีแฮง
ครับ
สิพากินอะไรดีแล้วจะมีความสุขนี่
ครับ ครับ
บางอย่างเราอาจจะคิดว่ากินอาหารมันเกี่ยวข้องกับความสุขหรือเปล่ามื้อนี้สิพากินอาหารคลายความเครียดค่ะ
เขาเริ่มมือนี้ด้วยการลงแขกครับพี่น้องลงแขกเขาอาจจะเคยได้ยินลักษณะลงแขกเกี่ยวเขาลงแขกโน่นแขกนี่แต่ว่านี่เป็นการคล้ายๆกับลงแขกทำบุญ
ค่ะ ค่ะ อ๋อลงแขกทำบุญ
เขาบอกใครเห็นแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
ในหมู่บ้านต่างๆไปซอยกันลงแรงกันนะครับ
ค่ะ
สร้างพระพุทธรูปใหญ่เรียกว่าทรงต่อถังปูนกัน
อา
นะครับเด็กน้อยผู้ใหญ่ในหมู่บ้านไปเบิ้งครับนี่เกิดขึ้นได้บุญ บ่ต้องไปใส่เงินจ้างคนครับให้บ้านเฮ็ดกันเองครับพี่น้อง
ค่ะ
วัดสำโรงราชบำรุงอยู่บ้านสำโรงอยู่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นมีงานบุญหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง5 เมตร สูง9 เมตรครับมีไอเดียเรียกว่าเปิดโอกาสให้ไทบ้านนี่มาร่วมกลุ่มกันซอยกันปั้นพระพุทธรูปเองครับยืนเป็นแถวจากบันไดไปถึงยอดเทิงๆสุดเลย
ค่ะ
ลำเลียงถังปูนที่ละใบที่ละใบ
อืม
ส่งต่อกันไป
ค่ะ
เทปูนหล่อปั้นองค์พระใหญ่
ค่ะ
ที่ว่างแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพระพุทธรูปนี่มีนามว่าพระพุทธมหามุนีปฏิมากรจุดที่น่าสนใจของงานปั้นพระก็คือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน มาลงมือปั้นกันเองทุกๆมือเลยครับ
ค่ะ
ถือเป็นการสร้างพระที่มีเห็นหน่อยลงหน่อยลงในปัจจุบันนี้ครับหมอแพทย์นอกจากแท่บ้านเพิ่นสิมาร่วมกลุ่มกันปั้นพระแล้วก็มีการนำอาหารมากินกันเองเป็นบรรยากาศที่หายไปจากชุมชนสังคมไทยมาโดดแล้ว
โอ้
นอกจากไปซอยกันเฮ็ดเกษตรแล้วก็นี่แหละครับมาเฮ็ดกันบุญแบบนี้
เนาะ มันเป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วขนคิงลุกได้อ้าย
บ้านใดมีการแบบนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ
เนาะ
บางที่ก็บ่ต้องไปจ้างแรงงานหรืออย่างที่เสียตังค์ไทบ้านถ้ารวบรวมกันมาแบบนี้อันไงที่เป็นยกเว้นงานสร้างงานสร้างต้องเป็นพวกฝีมือแต่ว่าอันนี้เป็นงานใส่แรง
ค่ะ อ่า งานแรงเนาะ
ก็ซอยกันครับพี่น้องครับ
อ้ายเอาไปเอามาข้าวเดียวแล้วเด้นี่
แล้วครับ
เนาะเพราะว่าแรงงานขึ้นไปเท่เท่เท่
ผู้ใดก็ยังมาซอยกันเพราะมันได้บุญทั้งที่ว่าล่ะครับ
เนาะ ได้บุญ ม่วนพร้อม
ครับ
ต้องเอาไปดีกว่าหมอเพชรเอาสิพาไปเบิ่งอาชีพอ้าย
ครับ
คนวัยเกษียณ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเริ่มไปดักกุ้งฝอยมาขายซื่อๆเด้
ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นต่อยอดมาเลี้ยงเลยโดยการเลี้ยงใส่ท่อเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
ร้อยตำรวจตรีอภิสิทธิ์พิทักษ์วาตรีค่ะ
ครับ
อายุ65 ปีแล้วค่ะอยู่อำเภอละงูสตูลนะคะตะเกียเป็นตำรวจเพิ่นเกษียณออกมาแล้วตอนแรกก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละค่ะแต่ว่าเพิ่นแบ่งเวลาช่วงเช้าเพิ่นออกไปดักกุ้งฝอยในแหล่งน้ำธรรมชาติเลยค่ะโดยเพิ่นซื้อกระชังน้อยนะมา10 อันเพิ่นก็ดักกุ้งฝอยได้เอาหลายเอาไปขายได้มือละ500
ครับ
บาท
ครับ
แต่ต่อมาได้บัดนี้ค่ะไอ้เพิ่นว่ากุ้งฝอยนี่ขายดีก็เลยคิดว่าสิเพาะเลี้ยงเลยดีกว่าค่ะก็เลยนำเอากุ้งที่ดักได้คู่มือคู่มือเนี่ยค่ะคัดเลือกเอาตัวผู้และตัวเมียที่เพิ่นมีไข่นะคะ
อืม
เอามาใส่ในท่อซีเมนต์ไว้8ท่อผ่านไป2 เดือนค่ะกุ้งฝอยที่เพิ่นเอาไว้ในท่อนี่แหละค่ะเติบโตออกลูกออกหลานจนตักขายได้ไอ้ขายได้ราคาขีดละ50 บาทค่ะ
อืม
แบบสดๆเนี่ยค่ะเป็นๆแต่ว่าค่ะตาย20 บาทต่อขีดค่ะ
ครับ
แต่ละมื้อเนี่ยเพิ่นก็สร้างรายได้ได้วันละไม่ต่ำกว่า500 บาทบ่ธรรมดาเด้นี่อาชีพเสริมคนวัยเกษียณเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ต่อไปก็อาจจะต่อยอดเพาะเลี้ยงเพิ่มให้ได้ราคาที่มากขึ้นอีกนะคะ
เพราะว่ากุ้งเนี่ย มันรับที่หน่อยโลกหน่อยโลกในธรรมชาติเพราะฉะนั้นคนก็เลย
ค่ะ
ต้องมาเลี้ยงมันที่พ่อครับหมอแพทย์จังเฮาอยู่กรุงเทพหรือเฮามาทำงานอยู่กรุงเทพอยากกิน
โอ้หมอแพทย์ก็ว่าน่าสนใจอยู่ได้ไอ หากินยาก
ก้อยกุ้งอยากเห็น <laughs> มกกุ้งเนี่ย มันต้องไปซื้อตลาดสดตลาดสดที่ไปเก็บมันต้องเอามาจากเลี้ยงแบบนี้เอาละครับไปเบิ่ง
แม่นค่ะ เนาะค่ะ
อาชีพอีกแบบหนึ่งมากกับหน้าแล้ง
ค่ะ
เรียกว่าแล้งต่อฝนต้นฝนเนี่ยมันเป็นนาของหมากคูน
ช่วงนี้เลย
มันสุกมันแห้งพอดี
ค่ะ
นะครับไปเบิ้งครับโอกาสแบบนี้สร้างรายได้ชาวบ้านบ่หน่อยครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือคุณจันทราโนวิลัมนะครับเพิ่นอายุ 62เพิ่นเป็นเกษตรกรอยู่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่แหละครับเพิ่นพาครอบครัวเพิ่นเอารถออกมาตะเวนเก็บฝักคูนจากต้นคูนหรือว่าต้นราชพฤกษ์มันล่วงมาเองตามธรรมชาตินี่หมอแพทย์ว่าบ่เคยเห็นนี่ละนี่ละแบบนี้ละเพิ่นบอกว่าปกติก็เฮ็ดอาชีพหน้าทำหน้าเป็นหลักนี่แหละแต่ว่าช่วงเปิดเทอมก็เอารถตู้รับส่งนักเรียนพ่อว่างนี่ครับพาครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้านตะเวนหาเก็บดอกคูณครับถ้าได้หลายก็ส่งขายไปจุดรับซื้อครับ
ค่ะ บักหลายเลยอ้าย ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จุดรับซื้อครับแล้วก็อำเภอขวาวศรีนรินทร์ครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดสุรินทร์ขายเป็นฟักเนี่ยขายได้กิโลละ3 บาท
อืม
แต่ว่าถ้ามีเวลาแกะเปลือกออกได้กิโลละ55 บาทฟักคูนที่เขารับซื้อนี่เอาไปเฮ็ดน้ำมักหมอแพทย์ เอาไปเฮ็ดยาระบายเอาฟักมาต้มกับน้ำเติมเกลือลงไปจักหน่อย
อ๋อ ค่ะ
กินก่อนนอนหรือว่าก่อนอาหารและที่สำคัญที่เขาซื้อกันหลายๆซื้อบ่อันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเอาไปประเทศจีนส่งออกไปประเทศจีนหมอแพทย์ส่วนใหญ่ที่บ้านเพิ่นก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่ปลายมกราเป็นต้นมาพุ่นละเพราะว่าคูนมันก็บานบ่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ปีนี้บ่มีเวลาก็เลยมาเก็บตอนเดือนมีนา
ค่ะ
เก็บเฉพาะเสาร์เรืออาทิตย์เท่านั้นเองครับเฉลี่ย2 มื้อเอาไปขายได้เงิน 3,500 ถึง 4,000 บาท
โอ้
ตั้งแต่เก็บมาประมาณ2 เดือนนี่เพิ่นขายได้แล้วหลายกว่า 40,000 บาทแล้วได้หมอแพทย์เป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยครับลงทุนแค่น้ำมันรถเท่านั้นเองเพราะว่า
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
อ้ายเคยไปถามจุดรับซื้อ
เสาร์อาทิตย์ ค่ะ
อยู่แถวๆหน้า3D หน้าอ้ายนี่
ค่ะ
จุดรับซื้อไงเลยว่าเอาไปยังครับจังสิเพราะเขาเก็บเราใส่บิ๊กแบ็ก
อ๋อ
ใส่บิ๊กแบ็กใหญ่ๆนี่กองแล้วก็ใส่ขึ้นรถ10
ค่ะ
ล้อรถคอนเทนเนอร์เขามาท่าเรือ
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพนี่แหละ ส่งไปประเทศจีนเขาว่าเอาไปเฮ็ดยาสมุนไพร
น่าจะเป็นยาระบายที่อ้ายว่านี่ล่ะ
มันไปเข้าสูตรยา
ค่ะ
เฮาก็เกิดมาแต่น้อยบ่เคยว่ามันเป็นยาไหมครับ
แม่นอยู่ค่ะกะทิมทุ่มไปบ่ได้สนใจเก็บเลยเนาะโอ้ของธรรมดาสร้างรายได้
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้ากสิพาไปเบิงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีกรรมโบราณ
ค่ะ
ของชุมชนเล็กๆหม่องหนึงครับอยู่ภาคอีสานนี่แหละนะครับ มีมาตั้งแต่โดดแล้วอันนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือการ
ครับ
ไอ้เขาเรียกว่าอย่างก่อน ปู่ตื้อแสนคำถูกไหมอ้าย
ครับ
ก่อนที่จะไปนะคะช่วงนี้หมอแพทย์สิพาไปเบิ่งความสงบก่อนจากช่องรุ่งทิวาเพิ่นบอกว่าครูเนี่ยบ่อยากเห็นผอ.ลำบากอ้ายครูก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดอีหยังเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็เห็นผอเฮ็ด ทำความสะอาดโรงเรียนเป็นหยังครูกินโตเกียวแล้วครูก็ย่างไปลี
ครูก็ลี้แต่ครูบ่อยากเห็นผอ.ลำบากเนาะ ครูบ่อยากเห็นผอ.เฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานลำบากครูก็ไปลี้ตัว
ซอยค่ะ ครูคะแต่ครูบ่อยากเห็นผอ.ลำบากแล้วครูอยู่ไกลๆผอ.ครูต้องหลับตาบ่
แม่นไงครูเห็นผอ.กวาดนั่นกวาดนี่ครูโอ้ยบ่อยากเห็นผอ.ลำบากบ่อยากเห็นผอ.เฮ็ดงานหนักครูก็เลยฟ้าว
อยากเห็นผอ.ลำบาก
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตุ้มโฮมครับตุ้มโฮมพยายามสี่หาเอาพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมโบราณในพื้นที่ท้องที่ต่างๆ มาฝากพี่น้องเพราะว่า นับมือสิเห็นหน่อยโลกหน่อยโลกหมอแพทย์ครับ
ค่ะ นะมื้อนี้ตุ้มโฮมกับสิพาไปเบิงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์งานบุญทาที่จัดขึ้นทุกๆ ปีค่ะทุกปีของเดือน 6 เพื่อแสดงความกตัญญูของปู่ตื้อแสนคำ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเฝ้าคุ้มครองชาวบ้านมาแต่โดนแต่โดนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิงกันเลยค่ะ
เสียงแค้นเสียงพิณเสียงกลองดังขึ้นพร้อมกับลีลาฟ้อนล่ำของแม่นางเทียมนำพาชาวบ้านทามวงและพี่น้องจากอำเภอปทุมรัฐฟ้อนรำรอบโต๊ะบวงสรวงที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้ที่ผู้คนตั้งใจนำมาแก้บนตามคำที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ฟ้อนรำเป็นวงกลม3รอบคือการเคารพบูชาและแสดงความกตัญญูต่อปู่ตื้อแสนคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเฝ้าคุ้มครองชาวบ้านมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้าน
สาธุเด้ออีพ่อใหญ่ตื้อแสนคำ ลูกหลานก็ได้เอาหัวหมูมาให้พ่อใหญ่ก็คือเลี้ยงประจำปีของครอบครัวโลหอเด้อ ทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งหลานมาขอบมาให้พ่อใหญ่รักษา เอามาไหว้พ่อใหญ่ทุกปีให้อยู่ดีมีแห้ง ลูกหลานไปใส่มาใส่ให้พ่อใหญ่น้ำตุ่มน้ำเลียม เดินทาง ไปไกลมาไกลทั้งไปทั้งกลับให้มีแต่ความ ปลอดภัยปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ผ่านไปผ่านมา สิ่งใดลูกหลานเว้า บ่ดีหรือสิเว้าเด้อบ่คิดบ่หยังกะอย่าให้พ่อใหญ่ถือสมถือสาเด้อ มื้อนี้ตกปีตกเดือนลูกหลานกะเอามาถวายพ่อใหญ่ กะสิ่งใดลูกหลานคิดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสา
ศาลปู่ตาน้อยสามหลังตั้งอยู่ริมลำเสียวใหญ่นี่คือที่ประดิษฐานจิตวิญญาณของปู่ตื้อแสนคำและบริวารหลังจากบวงสรวงแล้วชาวบ้านทยอยนำของเซ่นไหว้มาถวายที่ศาลแห่งนี้จุดธูปบอกกล่าวถึงเจตนาพร้อมอธิษฐานในใจก่อนสินำของไหว้ไปร่วมแบ่งปันให้พี่น้องที่มาเยี่ยมยาม
ปีที่แล้วนี่ ได้ บอกเมียพ่อใหญ่ว่าสิ มาแก่ไปเฮ็ดงานทางไกลทางภาคใต้ครับแล้วบัดที่นี่ ได้ก็ได้ความประสบความสำเร็จมาก็เลยได้มา แก้บนแนวพ่อใหญ่ของในมื้อนี้
พระพุทธรูปสององค์เก่าแก่ได้ถูกอัญเชิญขึ้นจากลำน้ำเมื่อ 47 ปีก่อน เป็นเหตุสำคัญให้เกิดบุญทาพระในทุกๆปี ในวันพุธแรกของเดือน 6 ชาวบ้านอัญเชิญพระออกมาสรงน้ำตั้งไว้ให้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็เมื่อครั้งแตะกอนผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่นฝัน มีคนอยากมานอนนำเพิ่นเลยลงไปมุดนี่ มองนี่ละมองที่
ตามภาพที่เราเห็น
ตามภาพที่เราเห็นนี่คือ เพิ่นไปมุดแล้วเพิ่นไปเห็นหัวเรือ หัวเรือมันโผล่ขึ้นมาอยู่สองลำ เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ทางเจ้าวาดพระครู
หลวงปู่ทองสุข
สถิตบุญญพร เราอดีตเจ้าอำเภอเราก็เลยมา เอื้อนชาวบ้าน มาทำพิธีเอาขึ้นนี่ คนหลาย นี่ตอนขึ้นแล้วมันก็มีพิธี ทำพิธีทางศาสนาพร้อม
นอกจากพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์งานบุญทาพระยังเป็นเวทีร่วมพลังของชุมชน กิจกรรมอย่างการถวายผ้าป่าสอยดาวรุ่นของรางวัลแม้แต่เขยต่างชาติยังมาร่วมงานแบบม่วนซื่นได้พาเข้ามาพาดข้อก็กลายเป็นเขยอีสานอย่างเต็มโต เก่งตุ่มโฮมรายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้ได้เห็นที่ไปที่มาแล้ว
เข้าใจแล้วอ้าย
ก็เข้าใจชาวบ้านนะครับแล้วก็เห็นว่านี่บ่แม่นเรื่องที่ว่า ไอ้ อุปโลกกันขึ้นมาหรืออย่างที่ไม่นี่ไม่เป็น
ค่ะ มีที่มาที่ไป
รูปถ่ายชัดเจน
แม่นค่ะ
โอ
โอ้้
ง่มขึ้นมาจากแม่น้ำชีเลยครับแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นก็เลยโอ้ยิ่ง
ค่ะ
มีความศรัทธานับถือนะครับ
นับถือนับถือค่ะ
นี่แหละครับในหมู่บ้านตำบลในชุมชนในน้อยทั่วๆไป
ค่ะ
หลายที่ก็มีที่ไปที่มาของการตั้งชุมชนลักษณะแบบนี้นะครับน่าสนใจอย่างยิ่งครับทั่วประเทศเลย
ค่ะ
คราวนี้เฮามาเรื่องของ สถานที่เที่ยวในสายมู่หมอแพทย์ที่เพิ่นศรัทธาหรือว่าเชื่อถือในเรื่องของพญานาค
สายมูอีกแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวนนันทนาอยู่ขอนแก่นเฮาเคยนำเสนอไปทีนึงแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วเพิ่นค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยตุ้ยไปเบิ่งตุ้ยตุ้มโฮมไปเบิ่งมาว่าเริ่มมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาเพิ่ม
อา ค่ะ อา
ไปเบิ่งครับว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่ครับอยู่สวนนันทนาขอนแก่นครับ
ค่ะ
เนี่ยครับป้ายนี่ก็สร้างขึ้นมาแล้วครับโอ้สวยงามขึ้นมานะครับอยู่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นด้วยครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวครับพาครอบครัวมาเบิงสถานที่ที่ได้เรียกได้ว่าเป็นหน้าค่าพิภพกลายเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดไปแล้วตอนนี้ครับโดยเฉพาะสายมูเตลูนี่แหละครับเจ้าของสวนเป็นนักธุรกิจครับมีความเลื่อมใสศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคก็มาสร้างรูปปั้นพญานาคราชทั้ง4ตระกูลก็คือปู่พญานาคทองคำเจ้าย่านางพญานาคินีก้อนทอง
สวยค่ะ ค่ะ
พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับหรือองค์ดำแสน
ค่ะ อืม
องค์พญานาคินีมณีจันทรามนตรานาคราชและกับพระพุทธนฤนาถประชาบดี
ค่ะ อืม
ประทับอยู่เทิงโตพญานาคเจ็ดเสียนนามวาพญาอนันตนาคราชนี่แหละเปิดให้ได้กราบไหว้ขอพร
ค่ะ
ห่างจากวังพญานาคไปบ่ไก่ครับก็เป็นร้านอาหารและก็เป็นคาเฟ่
โอ้
ชื่อว่ามักไม้ตั้งอยู่ทางเข้าสวนเลยครับมีการตกแต่งหน้าร้านอย่างสวยงามถ้านี่แหละครับ
มักไม้
ขันนักท่องเที่ยวไปเบิ้งแล้วก็เมื่อยมีเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนเดี๋ยวถ้ามือหลังไปหน้า 3D อาจจะพาไปเพราะนี่อยู่บ่ไกลจากหน้า
ไปอีก
3D
ไปค่ะเพราะว่ามันเขียวดีพักผ่อนดี
ครับ ครับช่วงหน้าครับอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ สิมี เรื่องพาการกินอาหารหมอแพทย์สิพาว่ามีอาหารอันใดที่กินแล้วมันเฮ็ดให้เฮามีความสุข
ครับ
เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมครับมือนี้มาอีกแล้ว
ค่ะ แนวกินแนวอยากมาแล้วค่ะ
<laughs> แล้วก็ มือนี้มามีทั้งที่เห็นในพี่น้องเห็นนะครับมีทั้งผลไม้
ค่ะ
มีทั้งถั่วทั้งนม
ค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
มีไข่
มีต้มไข่พร้อม
อย่างนั้นโยเกิร์ต
โยเกิร์ตแล้วก็บักส้ม
มีหลากหลายแปลว่ามันต้องมีอะไรอย่างสักอย่างมีประโยชน์
ประโยชน์แน่นอนนะคะ ถ้ากิน
หมอแพทย์สิพามากินเพื่ออีหยังมือนี่
<laughs> คือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ประชาชนจริงๆคนไทยเข้าสู่ความเครียดเยอะเนาะ
ครับ ครับ
หลายๆคนก็บ่เคยคิดสนใจว่าจริงๆความเครียดเนี่ยมันแก้ได้ด้วยอาหารได้ไอ
อ๋อ
คือในความหมายนี่หมายความว่าความสุขความคลายเครียดเนี่ยมันจะมีสารเคมีร่างกาย
มันบำบัดด้วยพวกนี้
จริงมันจะมีสารเคมีที่เรียกว่าเซโรโทนิน
ครับ
โดปามีนเอนโดฟินใช่ไหมเขาเคยได้ยินเนาะซึ่ง3ตัวนี้มันเป็นสารแห่งความสุขที่มันหลั่งออกมาในสมองถ้าเขามีเขาก็จะมีความสุขผ่อนคลายเนาะถ้าเกิดเสียสมดุลของสมุนเนี่ยบางคนก็ต้องกินยา
ครับ อืม
แก้ซึมเศร้าบ้างแก้จิตเภทบ้างแบบนี้นะคะอาหารซุมูนีจะช่วยไปสร้างสารเหล่านั้นในสมอง
เอากล้วยนี่มันกี่ซอยได้เลยครับ
กล้วยก่อน ไอ้เคยหมอแพทย์เคยบอกตอนว่ากินกล้วยก่อนนอนแล้วหลับสบาย
อ๋อ
คือกันกล้วยเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนทริปโตเฟน
ครับ
ซึ่งทริปโตเฟนเนี่ยแหละค่ะในกล้วยเนี่ยร่างกายกินเข้าไปมันจะเอาไปสร้างเป็นสารสื่อประสาทซีโรโทนิน
อ่า
เมลาโทนินพร้อม
ก็ช่วยได้ก็คลายเครียดกล้วยเนี่ยนะ
ช่วยหลับ คลายเครียดแต่ต้องบอกว่าหน่วยใหญ่มากด้วยไอ้
เออ
กินแต่พอดำพอดีเด้อบางที่เราบอกใหญ่เลยนะคะ
นี่ครับ กล้วยโอ้โหลูก นี่ใหญ่จริงครับลูกนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก มันมีน้ำตาลเนาะถ้ากินก็ลดข้าวลงนะ
ๆใหญ่มากๆใหญ่มากๆครับนี่มือผมนี่ดู
ใหญ่มากอ่ะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้แบงกิน3เถื่อได้นี่หลายได้นี่
เออเนี่ย คนเดียวกินไม่หมด
กินเดียวไม่หมดอ่ะ
แล้วไข่ต้ม
อันที่สองไข่ต้มไข่ต้มเนี่ย
ครับ
เป็นโปรตีนที่ดี
ครับ
ต้องบอกว่าโปรตีนนี่นึ่งเฮ็ดให้ยูทองเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
ครับ
หิวเข่า
อืม
บาดดึกนั่นก็นอนไม่ดีใช่ไหมอันที่สองคือ
ครับ ไข่ต้มก็จะดี
กรดอะมิโน
ครับ
ที่อยู่ในไข่ต้มก็เอาไปสร้างเป็นสารสื่อประสาทดีๆ
อืม ครับ
เอนโดฟินก็สร้างได้เซโรโทนินก็สร้างได้ไข่ต้มบ่อ้วนพร้อม
ครับ โยเกิร์ตล่ะ
โยเกิร์ตเนี่ยมันยังมีประโยชน์หลายอย่างเนาะหนึ่งมันเป็นนมนะจริงๆมันเป็นนม
แต่นม
ในนมก็มีทริปโตเฟนที่เอาไปสร้างเซโรโทนินเนี่ยเอาไปสร้างสารแห่งความสุข
อยู่แล้ว ครับ ครับ
แต่มันจะมีจุลินทรีย์ มีจุลินทรีย์ดีๆซึ่งจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยมันอธิบายนิดหนึ่งมันจะไปบำรุงลำไส้
ซอยอีก ครับ อืม
ลำไส้นี่ไอหูบาวาเป็นแหล่งสร้างสารแห่งความสุขในสมอง
ครับ
ที่เขาบอกว่าลำไส้คือสมองที่สอง
ครับ
นี่เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเขาต้องกินของดีเพื่อบำรุงสมองนะ
ผลไม้มีหลายอย่างไปยังคือเลือกมาแต่กล้วยกับส้มแปลว่าสองอย่างเท่านั้นหรือไง
นี่มีบักส้มแล้วก็มีบักนัดอีกอันหนึ่งหาบ่ได้มื้อนี้
บักส้ม อ๋อถ้า บ่ได้
มันมีงานวิจัยสนับสนุนได้ว่ามันเว้าเล่นบักส้มบักนัดเนี่ยมันสามารถสร้างสารเซโรโทนินและเมลาโทนินได้มาก
ครับ
มันเป็นผลไม้ที่ช่วยหลับได้มาก
แล้วกินกลางคืนก่อนนอนหรืออะไรนะ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง ใช่ค่ะระมัดระวังการปวดปัสสาวะหรือน้ำตาลขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ถั่ว
ถั่ว
บ่มีไผว่าบ่ดีถูกไหมพี่น้องเพราะว่าใน WHO เลยนะองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินถั่ววันละกำมือเนาะตอนที่หมอแพทย์ว่าเรื่องความดันถั่ววันละ1กำมือ5วันต่อสัปดาห์จริงไหมเพราะฉะนั้นถั่วมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ อัลมอนด์มีประโยชน์แน่นอนครับ
และหนึ่งสิ่งนั้น ก็คือมีแมกนีเซียม
ครับ
ที่ช่วยคลายความเครียดความกังวลและก็ช่วยหลับด้วย
ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะ
ลดความดันได้ด้วยนะ
ครับประโยชน์เยอะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่มันมาแบบไหนครับมันมาแบบไหนช็อกโกแลต
ไอ้เคยได้ยินว่า ช็อกโกแลตเนี่ยมัน
แต่ว่าเคยได้ยินอยู่ดอก
กินแล้วมีความสุขใช่ไหม
เขาบอกว่ากินช็อกโกแลตมีความสุข
กินช็อกโกแลตแล้วมันจะเอาไปสร้างเป็นเอนโดฟินเป็นมีความสุขแต่ประเด็นคือระวังการใส่นมและใส่น้ำตาลที่เยอะเกินไป ถ้าจะเลือกไอ้ต้องเลือกช็อกโกแลต dark อะ dark ช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลต
70% ขึ้นไปอย่างเช่น 70 75 80แมนค่ะเนาะบ้านกลายเป็นเบาหวานนะ
เอามีน้ำตา ลหรือนมน้อยๆหน่อย รวมทั้งไอ้พวกโกโก้ที่ยังไม่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ได้ไหมโกโก้เลยอ่ะ
ใช่ ช็อกโกแลตก็คือโกโก้ใส่นมใช่ไหมโกโก้ก็คือโกโก้
ใช่แต่ว่าแบบโกโก้ที่ไม่ใส่
ได้
พวกนี้ไง
คาเขายังได้เลยคาเขาก็คือโกโก้สกัดเย็นใช่ไหม
ครับ ครับ
อันสุดท้ายคือนม
นมสด
เขาเคยโดนสอนมาแต่น้อยเลยว่าดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนหลับสบายถูกไหมคะคือมันก็เป็นแหล่งของกรดอะมิโนที่เอาไปสั่งสารสื่อประสาทดีๆนี่แหละค่ะบัดเทื่อผู้ใดคิดว่าโอ้เขาแรงย่ำแรงกินอย่างดีให้รับดีผ่อนคลายกะตามนี้ได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเอาด้วยครับว่าเฮ้าเป็นหยังก็
ค่ะ
เกิดจากเฮ้ากินแบบนั้น
ถูกต้อง
เอาเรากินอะไรเราก็ได้แบบนั้น
มันก็ได้ผลแบบนั้น
ถ้าอยากคลายเครียดก็ลองกินพวกนี้ดู
ค่ะ
นะครับมันก็ช่วยได้
ค่ะ
แต่ว่ามันอย่างที่ว่าปัจจัยความเครียด
มันปัจจัยอื่นด้วย
มันก็มีหลายอย่างเพียงแต่ว่า
แมนค่ะ เรื่องอาหาร
สิ่งนี้เนี่ย มันมีสารเคมีที่ออกมาจากอาหารมันซอยเข้าได้อีหลีนะครับในเรื่องระดับหนึ่งละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหมอแพทย์ที่หาพวกนี้มา
<laughs>
ฝากพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องเนี่ยจบรายการตุ้มโม่มนี่สงสัยพี่น้องก็ต้องไปหามากินแน่นอนขึ้นนี่ก่อนนอน
ค่ะ อายต้องกิน <laughs> อายกิติก็จะได้กินเนาะ
ครับ
<laughs>
เฮามีงาน
ค่ะ
ชวนไปเที่ยวอีกแล้วครับงานแรกอยู่จังหวัดระยองนะครับที่ชวนไป
ค่ะ ค่ะ
งานระยอง Walking Street นะครับ ไปทั้งชิมทั้งช็อปและก็ชิวแชะพร้อม
แชะพร้อมก็คือถ่ายรูปนะถ่ายรูปพร้อม
มีสินค้าประมาณ150 ร้านค้าแล้วครับเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มต่างๆมีดนตรีสดทุกคืนเลย
ค่ะ โอ
นะครับบรรยากาศชิลๆจุดเช็คอินถ่ายภาพที่ระลึกงานเพิ่นจัดขึ้น30
้
พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายนนะครับตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปถึง 4 ทุ่มครึ่งอ่างเก็บน้ำดอกกรายจังหวัดระยองนะครับเพิ่นจัดอยู่หันนะครับโอ้บรรยากาศอ่างขางอ่างเก็บน้ำเนี่ย
มันต้องดีแน่นอน
มันต้องดีแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าไปจัดทะเลบางที่บางคนบ่ชอบทะเลมันเหนียวตัว
มันเหนียวมันฮ้อน
อยู่อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำแบบนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำจืดนะครับมันก็สิเป็นบรรยากาศแบบหนึ่ง
เย็นๆชิวๆแชะด้วยอ่ะ
ครับ
หมอแพทย์สิพาไปเที่ยวต่อไออยู่บุรีรัมย์เป็นงานไทย
ครับ
Fruit Festival 2568 เป็นกิจกรรมชวนชิมช็อปคือกันน่ะล่ะค่ะนะคะเปิดตำนานความสดใสของผลไม้เมืองไทย
โอ
ถ้าเป็น้เงาะกับเงาะหวานฉ่ำไอถ้าเป็นมังคุดกับมังคุดเนื้อเนียน
นะ ครับ
ทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟนะคะแล้วก็พร้อมให้เลือกซื้อแบบจัดเต็มนะคะ
ครับ ครับ
วันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายนนี้ค่ะปี 2568 เท่านี้แหละค่ะอยู่หน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ในฐานะที่ผมคือเป็นคนหนึ่งอ้ายเป็นคนหนึ่งหมอแพทย์ที่มักกินผลไม้
ค่ะ โอ้
ทุกประเภทผลไม้อีหยังก็ตามก็กินทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องครับผมขอเชิญชวนนะครับนานี่เป็นนาที่ผลไม้เมืองร้อนมันออกมาหลายพี่น้องคงสิเห็นนะครับข่าวผลไม้ตกต่ำนะครับสวนนู่นยกเว้นทุเรียนอาจจะราคาดีแต่ว่าอย่างอื่นบักม่วงก็ดี
ค่ะ อ๋อค่ะ ทุเรียนแพง ค่ะ
บักแตงโมหรือว่าหมากอย่างต่างๆราคามันตกครับพอออกมาพอๆกันแต่ว่าถ้าคนไทยซอยกันกิน
บักเงาะบักมังคุด ค่ะ ค่ะ
คนละหน่วย2หน่วยคนละโล2โล
ค่ะ
นะครับดีก็เอาเงินไปซื้อนี่กินพวกนี้ก็ลดความเครียดแล้ว
กะทิซอยกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ เนาะ <chuckles>
ไปซื้อมาเป็นการอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ไทยซอยไทย
ไทยก็ดี
ครับ
ถึงช่วงที่เฮารอคอยแล้วอ้าย
ครับ ครับ
ก็คือช่วงที่เป็นคลิปจากทางบ้านเนาะส่งเพลงตุ่มโฮมมาหลายหลายได้นี่
ครับ
มีแต่คนรอเมื่อไหร่จะถึงคิวเราจังเสียนะเมื่อนี่เป็นคิวของน้องอิคคิว
ครับ
อายุ2 ขวบ 6 เดือนเท่านั้นเองค่ะบอกมาว่าคุณปูชอบรายการตุ้มโฮมหลายหลายเอ้าเป็นอย่างคุณปูคือบ่ลองเอง <laughs> อ๋อ
ครับ เอ้าคุณครูคนอยากให้หลาน ได้แสดงฝีมือ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้องอีคิวกันเลยค่ะ
ครับ
มาร้องเพลง
มาร่วมเป็นด้วยกัน
หมู่เฮา
บัวรามที่ตาม
มาเด้อ
มาดูหมอม
ปรบมือเลยลุงเต๋าปรบมือเลย
มี คนต่อเพลงให้พร้อมนะครับ
อ๋อมีบทด้วย
มีบทก็ไปที่ละว่าถ้าอันนึงไปแล้วติดต่อได้นะบางที่เราคิดบ่ออก
ต่อได้ฟังบ่อยนะนี่แปลว่าฟังบ่อยได้
หลานเก่งมากนะครับน้องอีคิวอายุเพียงแค่2
ค่ะ
ขวบ 6 เดือนแต่ว่าดูท่าทางน่าจะใส่ไซส์
ค่ะ
S ได้นะครับ <laughs> น้องอีคิว
สมบูรณ์ดี
เดี๋ยวลุงส่งไปให้นะครับรออีกไม่นานรออีกไม่นานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับพี่น้องชมรายการตุ้มโฮมได้
ค่ะ
หลากหลายช่องทางนะครับแล้วก็ถ้าเบิ้งสดๆบ่ท่านก็ไปเบิ้งในสารระบบย้อนหลังทุกรูปแบบนะครับมีอหย่างสิเป็นคำแนะนำต่างๆอยากให้ตุ้มโฮมไปทายถ้ำไปเบิ้งแล้วก็แม้กระทั่งเขาไม่ได้บอกดูแล้วเรื่องเสื้อผ้าพี่น้องวิสาหกิจชุมชนมีผลงานแบบนี้หรืออย่างต่างๆส่งมาให้ตุ้มโฮมเอาที่ส่งเอาที่ใส่แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับเด้อมื้อนี้หมดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ ส่งเข้ามาให้เรา ค่ะ ค่ะ เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่ง